เนี่ยนั่นแหละ คนเราอะนะ มึงจะฉลาดหรือมึงจะโง่เนี่ย มึงพูดออกมาเนี่ยเขาจะรู้เลย เขารู้เลยว่ามึงโง่หรือมึงฉลาดมึงมี ความคิดแค่ไหนอะไรอย่างเงี้ย กูนี่ไม่ใช่คนฉลาดเลยกูคนโง่ กูคนโง่นะ แต่กูเป็นคนที่ชอบวิเคราะห์ชอบมองอ่ะชอบมองให้มันถี่ถ้วนซะก่อนก่อนที่เราจะพูดอะไรออกไปอ่ะ ไม่ใช่พูดเอาด้วยความสนุกพูดเอาด้วยความมัน แล้วมึงไม่คำนึงถึงส่วนมากที่เขาต้องมาเดือดร้อนอะไรหลายๆอย่าง หรือมึงจะทำในสิ่งที่เล็กๆมึงคิดว่ามึงทำถูกต้องอะนะ แต่ว่ามึงคิดไหมว่าคนอื่นเขาเดือดร้อนขนาดไหน พอสักทีเถอะไอ้ผู้ยงผู้ใหญ่เหมือนกันไอ้ความคิดของมึงน่ะแก่ๆกันแล้ว แก่ๆกันแล้วมีความคิดอะไรที่แนะนำเด็กที่มันไปในทางที่ถูกต้องบ้าง ไม่ใช่ว่ามึงจะเอาแต่ความประโยชน์ของมึงไอ้ก็มาทำให้บ้านเมืองปั่นป่วนทุกวันนี้มึงเห็นไหมคนไทยแล้วก็ทางสร้างชื่อเสียงมึงตอนนี้กูโคตรดีใจ เห็นไหมบ้านเราเนี่ยเด็กเล็กของเรานี่คือ นี่แหละครับคือวัยรุ่นแล้วก็เป็นยุคใหม่เป็นยุคของเด็กที่ที่สร้างความดีสร้างสร้างประเทศ นี่มึงดูตัวอย่างมาก ตัวอย่างน่ะเขาทำกัน สร้างชื่อเสียงให้กับประเทศบ้างอะไรบ้าง ทำลายประเทศมึงมึงมึงทั้งทั้งที่มึงอาศัยแดกกันอยู่ในประเทศนี่แหละ แต่กูอยากอยากจะทำลายอะไรของมึง หยุดกันสักทีเถอะ คนเราเนี่ยมันพอแล้ว มึงตอนนี้มึงรักษาตัวทำให้ดีแล้วกัน รักษาตัวเอาไว้แล้วก็ เพื่ออะไรอ่ะสักวันมึงก็ต้องไปหมดแหละมึงอย่ามาคุยเก่งเลยไม่ว่าใครอย่างนั้นเดี๋ยวมึงก็ตาย มึงจะตายคงตายหากันทั้งนั้นแหละทีนี้ว่าเอาเพื่ออะไรเราเราคิดเอาไว้เพื่อลูกหลาน แล้วก็เพื่อประเทศของเราให้อยู่ได้เท่านั้นเอง ความคิดของกูกูกูไม่เคยไปคิดอะไรกับใครแต่ว่า ถ้าใครมามาคิดอะไรที่มัน จะทำให้ชาติเนี่ยไขว้เขว ไขว้เขวแล้วก็ ทำท่าจะไปไม่รอดแล้วมันทำให้ส่วน ส่วนใหญ่อ่ะมันลำบากมึงเห็นไหมไอ้ว่ามันบ่นกันอยู่นั่นแหละลำบากลำบากแล้วไอ้ ก็มาสร้างปัญหากันทำให้แม่งลำบากขึ้นไปอีก มึงต้องเห็นใจคนทำงานกูกูก็ชอบคนทำงานนะกูไม่ชอบเป็นคนพูดมาก เนี่ยผู้นำมึงต้องแข็งแกร่งมึงต้องเด็ดขาดนี่แหละผู้นำผู้นำต้องให้ให้ผู้นำไม่ต้องไปสนใจแม่งใครจะพูดผู้นำไม่ต้องไปสวนกับมันหรอก เอาให้คนอื่นเขาสวน